ครับวันนี้ อ่าบ้านสะแนนนะครับเนาะบ้านสะแนนอ่าเป็นบุญ เมื่อบุญเมื่องานของเพิ่นอ่าบุญบั้งไฟครับบั้งไฟมีสองมือแม่นบ่ครับ บั้งไฟมีสองมือเนาะมือนี้เป็นมือแห่ครับ
มื้อนี้แฮะ
อ่า ไม่ไม่หลายคณะบ่ครับ
สามเพิ่นว่า
อ่าคณะฟ้อนครับพี่น้องคณะฟ้อนมีทั้งหมดสามคณะเนาะ ฟ้อนจุดจุดแรกก็คือดอนจะปูนะครับไปถวายปู่ตาก่อนบ้านเหนือมาจุดที่สองจุดที่สองกลางบ้านนี่บ้านนี่นี่ศาลาศาลากลางบ้านบ่ ครับเป็นเป็นกลางบ้านเนาะครับเนาะ บ้านนี้นี่นี่ครับบรรยากาศครับฟ้อนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนำภาพพี่น้องนำไปเบิ่งในบ้านนี่จุดที่สาม คือวัดป่าจุดที่สี่ก็คือวัดกลางบ้านนะครับ
วัดใหญ่วัดใหญ่
วัดใหญ่ครับวัดใหญ่อ่าคือคือทั้งหมดสามที่จุดนะครับมันนี่ มันนี่เมื่อเมื่อแห่นะครับ พวกคณะฟ้อนมาฟ้อนกันไปแล้วแต่แต่ว่าพี่น้องมือมือจุดที่บ้านบั้งไฟมีหลายบ่
บ่ฮู้เด้อ
บั้งไฟบั้งไฟผู้ใดมักบั้งไฟกับมือมาเบิ่งนะครับเด้อ มือบั้งไฟแสนก็มีหลายบังอยู่ครับอ่า ครับอ่า นี่ครับบรรยากาศนะครับคือคือคือว่าฟ้อนแล้วนะครับทุกคณะฟ้อนมาเบิดแล้วนะครับทั้งสองสองจุดนะครับ
บ่บ่ทันแล้วดอกเพิ่นสิฟ้อนแต่วัดใหญ่
มานี่ถือไปจุดที่สามในบ้านนี่จุดวัดป่า นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งในบ้านนำไปเบิ้งครับอ่า โอเคครับ
ลูกคนไหนก็รอแท้ ไปถือไป
<laughs>
จะเป็นไหนลูกสาวผู้งามเนาะ บ้านนี้ก็